และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สนามบินเบตงจังหวัดยะลาแล้วนะคะ ลงเครื่องนกแอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เรียกว่า สวยสมใจเลยนะคะ ข้างหลังก็คือจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามา เรายังคงอยู่ในมาตรการนะคะ ใส่แมสกันอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวบรรยากาศโดยรอบแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ เรามาถูกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยลบก็จะบอกเธอจะเอาก่อน
ไม่ใช่รูปนี้อะแต่ไม่เอา
แมวเหรอลบไหม
ไม่ใช่ลบคนข้างหลังไอ้ไฟเป็นสาวแดง
ยังสิไม่ว่างลบเลย เอาไปส่งให้ดูก่อน ก็ชอบไปป่าไม่ชอบมีก็เลยบอก
โอ้ยโอ้ยถึงแล้ว อะไรนะ ยังไม่ไหนอะ อ๋อ อันนั้นก็คือทางออก
ต้นไม้พันปี เรากำลังเดินสู่ต้นไม้พันปี ลงเขาอย่างเดียว
ตอนนี้เราลงเขาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยมันลงเขาแล้วนะทุกคน เราว่า ถอนแม่สักครู่ค่ะ
คือเจ้าของพื้นที่เขายังโดนไม่รู้คนฝังกับคน คนเดินคนละกลุ่มกันเลยนะ
คนอยู่ โอ้ my gosh
เดินอย่างเดียวใช่ไหมไม่เหนื่อย
เดินขึ้นมาคือเหนื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วก็อ้าวต้นไม้หาย <laughs> ถึงรถแล้วอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวไม้ครับคือตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปดักถ่ายเนี่ยตอนเดินลงมา อันนี้มันมีแต่เราต้องดักถ่ายด้านหน้าหน่อย
เชิญค่ะโอเคค่ะ ชับชับ ถึงแล้ว
มาแล้วครับเนี่ย
ทางออก
ทางไหนอะ
ทางนี้เหรอเนี่ย เราต้องไปทางไหนนะนี่
แล้วเด็กต้นไม้อยู่ตรงนี้
สงสัยต้องไปทางนี้นะ เราไปทางไหนเอาตรงไปเหรอคะ
นี่ครับป้ายลืมดูป้ายเดิน
<laughs> ไม่นึกว่าแบบต้องไปต้นไม้
โอเค
แล้วค่อยวนออกมา
ไอ้ที่เป็นทางเข้าสวนเข้าอ๋อสวนชาวบ้าน
คือชาวบ้านก็ยังอยู่ในนี้เหรอคะ
มีครับมีก็มีสวนฮะ ชื่อเขาเป็นชื่ออะไรตัว ยางพาราแต่แรกเลยยางพารา
โอ้ว้าว Amazing
ต้นไม้พันปี
โอ้ ยิ่งใหญ่มากเลย
ต้นไทรยักษ์ต้นไทรยักษ์
ต้นไทรยักษ์ค่ะทุกคน
ต้นไทรยักษ์
โอ้
Amazing
ใหญ่มากจริงๆ
อยากถ่ายเองนะ
แต่ว่ามัน
ไม่ใช่ข้างๆด้านหน้า
ว้าวสวยมากเลย
ใช่แล้วไป
ไปส่งข้างบนไหมหรือว่าต่อมอเตอร์ไซค์
ถึงข้างบนเลยครับ
เดี๋ยวนี้ไม่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว โดนปิด
แต่ก่อนมันต้องมาต่อมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปฝั่งร้าน
ใช่ใช่เขาว่ากันร่วมเลย
อะไรยังไงกัน
ตรงนี้อนาคตจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วครับ ในการจุดจำหน่ายตั๋ว ตรงสะพานลอย
มอเตอร์ไซค์แล้วที
ก่อน
โอ้ต้องมานั่งรอมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
ถ้าไม่รอเนี่ย
ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องไปมันเสียเวลาเราเองกว่าจะถึง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แต่รถข้างล่างจอดเยอะนะ
แต่การนั้นเป็นลานจอดใหญ่
อ๋อ
ถึงแล้วครับ
ที่厕所那边呢？
ห้องน้ำนะครับไปจะห้องน้ำข้างหน้าครับ ห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำจากห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ นู่นครับเส้นทางห้องน้ำอยู่ทางนู้นเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาห้องน้ำ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ อัยเยอร์เวงนะคะ เราจะมา ที่เขาเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์แลนด์มาร์คของที่นี่อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นวิวที่สวยมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องใส่รองเท้านี้ขึ้นไปด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนนั้นข้างบนนั้น เราจะเดินออกไปตรงนั้นนะคะทุกคน ซึ่งข้างล่างก็มีทะเลหมอกมากๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ นี่ขนาดข้างล่างนะคะทุกคน ว้าว ว้าว และ ข้างบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราต้องใส่รองเท้า อันนี้ นะคะ เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นแบบกระจกนะคะ เป็นสกายวอล์ก มีแบบ ถึงข้างบนเลยนะคะ สวยมากเลย และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นบนสุดของอัยเยอร์เวงเบตงนั่นเองนะคะ เป็นสกายวอล์กที่เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยที่หนึ่งในประเทศไทยเลย เรียกว่าสวยที่สุดเลยตั้งแต่ไปมานะคะ แล้วก็ คือนี่คือเบตงยะลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของด้านบน อันนี้คือชั้น 6 เดินขึ้นบันไดมาหอบเลยค่ะตอนนี้นะคะ ก็ด้านอันนี้คือด้านหลังนะคะ ก็จะมีทิวเขาที่แบบหมอกอาจจะแบบไม่ได้คุมทั้งหมด แต่ว่าจะมีด้านหน้าที่เป็นไฮไลท์ ตรงนู้นอีก เดี๋ยวพาไป ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปดูความสวยงามของบรรยากาศของอัยเยอร์เวงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะทุกคน ก็จะมี ภูเขา เป็นจุดๆ คือตอนลงเครื่องบินน่ะ ก็คือจะเห็นนะ ว่ามีแบบพื้นที่แบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปเดินรอบๆนะคะทุกคน มีลิฟต์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่สวยงามมาก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน แดดแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดด้านหน้ากันค่ะ ที่เป็นทะเลหมอกเยอะๆนะคะ แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งที่เคยไปมาเลย นี่นะคะ พระอาทิตย์แรงกล้ามากทุกคน แล้วก็ ด้านล่างที่เห็นนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ เราต้องหารู ในการสอดส่องนี่ค่ะ นี่ อันนี้คือสกายวอล์กอัยเยอร์เวงนะคะ ว้าวมากๆ ตรงจุดนู้นที่เห็นกันนะคะ
อันนี้ฝั่งทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้มาเลอยู่ทิศใต้ ถ่ายรูปหมู่กันใช่ไหมครับไปคนหรือว่ายังไง
แล้วก็ตรงด้านฝั่งนู้นจะเป็น ฝั่งมาเลนะคะ มาเลเซียนะคะ แล้วก็มี วิวด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู เพราะว่าตอนนี้คนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ว เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่า ไป ลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ขาสั่นแล้วนะคะทุกคน มุมนี้ก็คือสวยทุกชั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บบรรยากาศก็ มากันได้นะคะ วันนี้ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่าอากาศดีมากเลย คนเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ ผ่านช่วงพีคไปแล้วค่ะ เขาเรียกว่าเป็น prime time ของอัยเยอร์เวง ชั้นนี้คนไม่ค่อยเยอะ ว้าว อุ้ย วันนี้ก็สวยมุมนี้ เฮ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงจากอัยเยอร์เวงเบตงไปแล้วนะคะ โดยเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ ว้าว ว้าว นั่งมอเตอร์ไซค์ เหมือนตอนขึ้น เมื่อตอนขึ้นมาเราขึ้นด้วยรถสองแถวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราจะไปขึ้นวินนะคะทุกคน เราจะไปรับทราบความเสียวไปด้วยกันนะคะ น่ากลัวมาก
โอเค โอเค
จะลงที่ร้านว่าจะลงที่รถนะ
ลงที่ ตรงจุดรวมรถสองแถวก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวข้างบนจะมีแก๊งสองแถวลงมา เขาลงกันตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ลงได้ทั้ง
ได้ขวามือทันไหมคะ
ได้ อันไหนครับ
ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นไงคะ
โหฟูไปเลยค่ะ
ขอฟูไปเลยค่ะ เปิงเปิดเปิงเย็นมากค่ะ
เย็นไหมคะ
เย็นวาบรถตู้เรา เฟี้ยวอ่ะ รอทุกคนลงมาค่ะ ก็เร็วดีนะ
เร็วดี
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ไม่ได้เสียวมาก
ถ้าเราเห็นทาง แต่ตอนนั่งสองแถวก็คือมองไม่เห็นทาง
ไม่ทำ
อุ้ยตรงนั้นก็มีแบบว่า ขายนู่นนี่นั่น ไปไหม ตอนนี้เราลงมาโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะทุกคน เย็นวาบ ใครทำผมมาก็ <laughs> เฮ้ย มีเราอยู่ในนั้นด้วย ระวังรถมาจ้ะ